สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงที่สองของวันศุกร์นะคะ วันนี้สุดสัปดาห์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้พักเสาร์อาทิตย์อีกสองวันนะคะ เสาร์อาทิตย์สองวันนี้ครูไม่ให้นักเรียนอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ไม่ให้เล่นอยู่เฉยๆ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนสูตรคูณมาด้วย เพราะครูสังเกตว่านักเรียนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ต้นทางปลายทาง เวลานักเรียนท่องสูตรคูณนะคะ นักเรียนก็ยังท่องยังไม่ยังไม่ค่อยถูกต้องยังไม่คล่องแคล่ว เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนท่องสูตรคูณได้คล่องแคล่วหมดทุกคนนะคะ เวลาถามปุ๊บต้องตอบได้ปั๊บ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปใช้ในเรื่องของการหารด้วยนะคะ วันนี้เรามาทบทวนสูตรคูณแม่แปดแม่เก้าโดยใช้เพลงสูตรคูณพาเพลินพร้อมไหมคะ เอาถ้าพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง มาเลยค่ะ สูตรคูณเพลินเพลง สูตรคูณเพลินเพลง อ่ะให้จังหวะหน่อย เก้าหก อ่า นักเรียนจะเห็นว่าบางคนนี่ยังท่องสูตรคูณยังไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะยังต้องดูหลังสูตรคูณอยู่เลยตอนนี้นะคะครูให้นักเรียนดูไปก่อนได้ แต่พอหมดเดือนเดือนนี้เดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะถ้าหมดเดือนกรกฎาคมแล้วเราควรจะไม่ต้องดูสูตรคูณแล้วนะคะนักเรียนพยายามกลับไปทบทวนสูตรคูณมาให้คล่องนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้เสาร์อาทิตย์สูตรคูณตั้งแต่แม่สองจนกระทั่งถึงแม่เก้าอ่ะตอนนี้ให้ถึงแม่เก้านะคะแต่นักเรียนต้องท่องได้ถึงแม่ สิบสอง นักเรียนท่องสูตรคูณมาตั้งแต่ชั้นปไหนแล้วคะปไหนคะปสองใช่ไหมคะปสองเราจะเริ่มเรียนเรื่องการคูณแล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรจะท่องสูตรคูณได้ทั้งหมดแล้วแต่ในตอนนี้ครูขอแค่แม่เก้าคล่องแคล่วชัดเจนถูกต้องนะคะเอาวันนี้นะคะเราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องการคูณต่อเลยค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลัก กับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก ครูได้ตรวจการบ้านของนักเรียนแล้วนักเรียนส่วนใหญ่ถ้าเป็นการคูณหลักเดียวเนี่ยสบายเลย นักเรียนสามารถทำได้ถูกต้องเกือบหมดเลยเก่งมากนะคะ อ่าแล้วก็ครูกลับไปการบ้านก็มีรอไว้เต็มเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยเริ่มจะมีความเข้าใจมากขึ้นน่ารักมากขึ้นนะคะครูบอกแล้วว่าพอเราเรียนจบเราก็จะต้องส่ง การบ้านของ วันที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูต่อเลยวันนี้ก็ง่ายไม่ยากเดี๋ยววันจันทร์ยิ่งง่ายนะคะวันนี้เรามาดูก่อนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรคะ อ่าเรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบกับจำนวนที่มีสามหลักเพราะฉะนั้นพหุคูณของสิบมีอะไรบ้างก็จะมีตั้งแต่สิบ ยี่สิบสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ มีหนึ่งร้อยไหม แหมครูสารออยู่ว่าจะมีหนึ่งร้อยไหมมีจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นพหุคูณของสิบแล้วมีหนึ่งร้อยได้ไหมคะ ไม่ได้ พหุคูณของสิบก็จะมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ มีหนึ่งร้อยไหม ไม่มีถ้าเป็นหนึ่งร้อยก็ต้องเป็นพหุคูณของหนึ่งร้อยซึ่งเราจะเรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนกลับมาที่จอโทรทัศน์ค่ะทุกคนนั่งหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์นะคะจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบคูณด้วยจำนวนซึ่งมีสามหลักอ่ะคราวนี้นักเรียนอ่านก่อน ทุกครั้งทุกคนต้องอ่านโจทย์อ่านโจทย์พร้อมกันดังๆค่ะ เจ็ดสิบแปดคูณด้วยหกสิบแต่ครูไม่อยากให้นักเรียนนั่งพูดเฉยๆเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ต้องให้เห็นจริงเลยให้นักเรียนทุกคนหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อทุกคนเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น แล้วเขียนโจทย์ตอนนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมครูนำเสนอแค่ซีกเดียวทำไมอีกซีกหนึ่งครูไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ให้นักเรียนแบ่งครึ่งนะคะอ่ะเริ่มแรกเลย ให้นักเรียนแบ่งครึ่งสมุดก่อนอ่ะตอนนี้ให้ทุกคนเขียนชิดซ้ายไว้ก่อนวันนี้เราจะมีทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาตอนนี้ให้ทุกคนเขียนโจทย์ชิดซ้ายไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าชิดซ้ายของครูหมายความว่า ส่วนทางด้านนี้เป็นด้านซ้ายแล้วมีเส้น เส้นแดงอยู่ใช่ไหมคะของสมุดนักเรียนมีเส้นแดงอยู่นักเรียนเขียนโจทย์ติดเส้นแดงค่ะ อ่าต่อมาค่ะบอกแล้วว่าเราจะปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกัน นักเรียนเขียนวิธีทำเลยค่ะ วันนี้อย่าเขียนนะคะการหาผลคูณวันนี้เราจะไม่เขียนไว้กลางหน้ากระดาษแต่เราจะเขียนเป็นทางซีกซ้ายกับซีกขวาเพราะฉะนั้นจะแบ่งเหมือนเป็นสองข้อนะคะ มาดูโจทย์ทางด้านซีกซ้ายก่อน ตัวตั้งคืออะไรคะตอบพร้อมกันค่ะตัวตั้งคือ เจ็ดสิบแปดนักเรียนเขียนตามครูเลยค่ะไปพร้อมกันนะคะเป็นตัวอย่าง เหลือซีกขวาเอาไว้นะคะ คูณด้วย คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยหกสิบเมื่อเราใส่เครื่องหมายคูณในแนวตั้งปั๊บเราจะต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เท่าครูยังคะ เท่าแล้วข้อนี้ใครจะนำเสนอวิธีคิดได้ สังเกตว่าตัวตั้งกี่หลัก สองหลักตัวคูณกี่หลัก สองหลักคงต้องไปที่โกมลแล้วล่ะค่ะเพราะโกมลยกมือก่อนเป็นคนแรกไม่เลยค่ะ โกมลหนูมีวิธีคิดอย่างไร วันนี้เราจะไม่เขียนขั้นตอนในการคิดนะคะหนูยืนนิดนึงเพราะนักเรียนตัวเล็กนะคะมองไม่ค่อยเห็น วันนี้เราจะไม่เขียนที่มาแต่ให้นักเรียนบอกที่มาครูว่าถ้าตัวคูณเป็นจำนวนที่มีสองหลักเราจะต้องคูณออกมากี่บรรทัด
ศูนย์ไปคูณกับ
นักเรียนฟังครูก่อนนะคะครูถามว่าถ้าตัวคูณเป็นจำนวนที่มีสองหลักนักเรียนต้องคูณให้ได้กี่บรรทัด
สองบรรทัด
ดีมากค่ะสองบรรทัดบรรทัดแรกได้มาจากไหน กมลคะบรรทัดแรกหนูได้มาจากไหน
ศูนย์คูณด้วยเจ็ดสิบแปด
ดีมากครู บรรทัดแรกเราจะได้มาจากหลักหน่วยของตัวคูณก็คือศูนย์คูณด้วย
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดคือคูณด้วยตัวตั้งทั้งหมดอ่ะตอนนี้ทุกคนครูยังไม่ให้ทำนักเรียนนั่งหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์ก่อนเดี๋ยวเราไปพร้อมกันบอกแล้วนะคะอย่าทำล่วงหน้านะเดี๋ยวเราไปทีละขั้นตอน บรรทัดแรกได้มาจากศูนย์คูณด้วยเจ็ดสิบแปดอ่ะกมลช่วยหน่อยค่ะ
เจ็ดสิบแปด ศูนย์คูณด้วยแปดได้ศูนย์
ดีมากค่ะศูนย์คูณกับแปดในหลักหน่วยใช่ไหมคะเห็นไหมศูนย์คูณกับแปดในหลักหน่วยได้ศูนย์ต่อไปค่ะ
ศูนย์คูณกับศูนย์คูณศูนย์คูณด้วยเจ็ดเท่ากับเท่ากับศูนย์
ศูนย์ต่อไปเราก็นำศูนย์ตัวนี้ครูไม่ทำแนวนอนแล้วนะวันนี้ครูจะสอนวิธีลัดแนวตั้งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นลูกศรของครูใช่ไหมคะ อ่าเราจะนำศูนย์เนี่ย นะคะในหลักหน่วยไปคูณตัวตั้งทั้งหมดโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนศูนย์คูณแปดได้ศูนย์ต่อไปศูนย์ตัวนี้จะไปคูณเจ็ดในหลักสิบของตัวตั้งศูนย์คูณด้วยเจ็ดเท่ากับ
ศ
ศููนย์เราใส่ศูนย์ถูกต้องอ่ะทุกคนใส่ค่ะบรรทัดแรกไปพร้อมกัน
นย์
ใส่แล้วแหมเก่งมากเลยบรรทัดที่สองได้มาจากไหน
หกสิบคูณด้วยเจ็ดสิบแปด
ได้มาจากหลักสิบของตัวคูณก็คือเลขหก หกตัวนี้อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ
หกสิบ
หกสิบ หกสิบมีศูนย์ไหมคะคิดในใจสิ
มี
มีครูบอกแล้วเราวันนี้เราไม่เขียนที่มาด้านหลังแล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนใช้ขั้นตอนเหมือนเดิมแต่เราลัดขั้นตอนด้านหลังนะคะหกตัวนี้อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ
หกสิบ
หกสิบ หกสิบมีศูนย์ไหมคะ
มีค่ะ
มีมีเราก็
ใส่ศูนย์
ใส่ศูนย์ไว้ก่อนก็จะเหมือนกับเหลือหกไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดก็คือ
เจ็ดสิบแปด
ดีมากเจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้นวันนี้คูณแนวตั้งแล้วนะนักเรียนก็เริ่มนำหกไปคูณกับ
แปด
แปด หกไปคูณกับแปดได้
ห้าสิบหก
เหรอคะ
เอ้ยสี่สิบแปด
โอ้เพื่อนช่วยหน่อยหกคูณแปดได้
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเพราะฉะนั้นอย่าลืมเสาร์อาทิตย์เอ้เสาร์อาทิตย์นี้สุดคูณนะคะ หกคูณกับแปดในหลักหน่วยได้สี่สิบแปดเราจะใส่
สี่สิบแปด ใส่สี่ทดแปด เอ้ยใส่แปดทดสี่
พอผิดปั๊บผิดต่อเลยนะคะหกคูณแปดได้สี่สิบแปดเราจะใส่ตัวหลังก็คือใส่แปดทด
สี่
สี่ไปทดตรงไหนล่ะ อ่าคราวนี้เราทดข้างบนได้เลยเพราะเราคูณแนวตั้งนะคะเราก็ไปทดไว้ที่หลักสิบของตัวตั้งก็คือเจ็ดทดไว้สี่ค่ะต่อไปทำอย่างไรต่อ
เจ็ด หกคูณกับเจ็ด
นำหกไปคูณกับเจ็ดในหลักสิบหกคูณกับเจ็ดได้
สี่สิบสอง
สี่สิบสองหนูมีทดไหมคะ
มี
มีทดอีก
สี
สี่รวมเป็น
่ สี่สิบหก
ดีมากเราก็ใส่สี่สิบหกไหนใครคิดว่าน่าจะใส่หกทดสี่บ้าง ทำไมล่ะคะ หมดตัวคูณแล้วเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ใส่ให้หมดนะคะ ตอนนี้นักเรียนคูณเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อย
อ่ะเราคูณของสองหลักเสร็จเรียบร้อยแต่ผลคูณยังไม่สำเร็จนักเรียนต้องนำผลคูณทั้งสองบรรทัดมา
บวก
บวกกันไหนใครบวกกันแล้วใครเสร็จแล้ว นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่
สี่พันหกร้อยแปดสิบ
สี่ พันหกร้อยแปดสิบ ครูได้ยินอรรถวุฒิบอกว่าได้เท่าเดิมเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องบวกแล้วตอบได้เลยไหมคะ ได้ไหมคะจริงๆได้ไหมไม่ได้นะคะตามหลักเกณฑ์แล้วเราต้องนำผลคูณทั้งสองบรรทัดมาบวกกันเพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยบวกค่ะ ศูนย์บวกด้วยศูนย์เท่ากับ ต่อไปค่ะทางด้านซ้ายต่อมาที่หลักสิบค่ะศูนย์บวกด้วยแปดเท่ากับแปด หกตัวนี้มีตัวบวกไหมไม่มีเราก็ใส่หกในหลักพันสี่ตัวนี้มีตัวบวกไหมไม่มีเราก็ใส่สี่เพราะฉะนั้นเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วจำนวนนับเกินสามหลักเราก็ใส่จุลภาคหนึ่ง สอง สามจุลภาคเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเหมือนที่อรรถวุฒิบอกครูครับคำตอบนี่เหมือนบรรทัดนี้เลยตอบเลยได้ไหมครูบอกไม่ได้เพราะยังไม่ครบขั้นตอนในการคูณตอนนี้เสร็จแล้วตอบได้แล้วนะคะแต่นักเรียนบอกว่าอรรถวุฒิบอกว่าแล้วครูจะทำทำไมอ่ะไอ้ศูนย์ศูนย์ข้างบนน่ะเดี๋ยวเราลัดขั้นตอนได้ไหม ได้วันนี้ครูจะสอนลัดขั้นตอนอีกอ่าเพราะฉะนั้นทางด้านขวามือตัวนี้นักเรียนขีดเส้นแบ่งครึ่งไว้เลยค่ะ เราไปขวามือเลยค่ะอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะ นักเรียนแบ่งครึ่งเลยค่ะครูบอกแล้วเราจะทำเหมือนสองข้อแต่วันนี้ครูจะสอนการคูณแบบปกติคือ คูณสองหลักกับสองหลักนะคะโดยที่ยังไม่ลัดขั้นตอนเลยแต่คูณแนวตั้งแต่ทางด้านขวามือนี่ครูจะลัดขั้นตอนละให้มันง่ายขึ้นแล้วก็ประหยัดสมุดขึ้นประหยัดเวลาด้วยอ่ะเรามาดูตัวตั้งเหมือนเดิมไหม ช่วยหน่อยตัวตั้งเหมือนเดิมไหมคะ ตัวตั้งก็คือเจ็ดสิบแปดอยู่ในบรรทัดเดียวกันหมดเลยนะ คูณด้วยตัวคูณเหมือนเดิมไหมคะ เหมือนเดิมก็คือหกสิบแต่ครูบอกแล้วด้านขวามือเนี่ยครูจะลดขั้นตอนในการคูณออกไปเพราะฉะนั้นคิดว่าครูน่าจะลดขั้นไหนออก ขั้นหลักหน่วยออกหรือขั้นหลักสิบออกดี นักเรียนคิดว่าครูน่าจะลดขั้นตอนอันไหนออก เพราะว่าผลคูณมันเหมือนตัวเลขเนี่ยมันเหมือนกันเลยเหมือนบรรทัดที่สอง ลดหลักหน่วยออกหรือลดหลักสิบออก ทำไมธนาลีบอกถึงลดหลักหน่วยออกล่ะคะ
บวกกันเนี่ยมันก็ได้คำตอบเท่ากับที่เราได้อยู่แล้ว
โอ้เก่งมากถูกต้องเลยปรบมือให้ธนาลีดังๆค่ะ เพราะว่าหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ถูกไหม หลักศูนย์นี่ไปคูณกับจำนวนนับไหนก็แล้วแต่ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์และถ้าไปบวกกับจำนวนนับไหนก็แล้วแต่ก็มีค่าเท่ากับจำนวนนับนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคูณเลยศูนย์ข้ามศูนย์ไปเลยเหมือนเวลาที่นักเรียนเขียนในรูปการกระจายเราข้ามศูนย์ถูกไหมอ่าถ้าศูนย์อยู่ในหลักไหนเราข้ามศูนย์เลยเพราะฉะนั้นนักเรียนดูใหม่ครูลัดขั้นตอนแล้วนะคะ เอาหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์ค่ะ ตรงนี้ใครทำแล้วบ้าง อย่าเพิ่งทำนะคะครูลัดขั้นตอนแล้วครูจะไม่มีบรรทัดนี้แล้ว เพราะว่าหลักหน่วยของตัวคูณเป็นเลขศูนย์ไปคูณยังไงก็แล้วแต่ก็มีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นไม่เอาละเสียเวลาเราก็มาดูที่ตัวคูณในหลักสิบเลย นะคะตัวคูณในหลักสิบก็คือเลข หก หกตัวนี้อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับหกสิบแล้วหกสิบมีศูนย์ไหมล่ะคะ ถ้ามีศูนย์วิธีการคูณทำอย่างไร เก่งมากถูกต้องธนารีตอบถูกต้องใส่ศูนย์ไว้ก่อนครูใส่ศูนย์แล้วนะเพราะฉะนั้นหกสิบตัวนี้ก็จะเหลือเหมือนแค่ หกแล้วก็นำหกไปคูณกับ เจ็ดสิบแปดไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดก่อน พอเรานำหกไปคูณกับเจ็ดสิบแปดเราจะต้องเริ่มคูณที่หลักไหนก่อน หลักหน่วยก่อนนักเรียนก็คูณเหมือนเดิมเลยเอาหกไปคูณกับแปด หกคูณด้วยแปดเท่ากับ สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะใส่แปดทดสี่ทดที่ไหน เลขเจ็ดในหลักสิบต่อไปค่ะนักเรียนก็นำหกไปคูณกับเจ็ดในหลักสิบ หกคูณด้วยเจ็ดเท่ากับสี่สิบสองทดอีก สี่เป็น สี่สิบหก เสร็จหรือยังคะเนี่ย เสร็จแล้วเห็นไหมคะลัดขั้นตอนตรงนี้ไป แล้วต้องบวกอะไรไหมคะ ไม่ต้องบวกแล้วบรรทัดเดียวจบเลยถ้าจบแล้วเราก็ใส่จุลภาคได้แล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นะคะเห็นไหมคะนักเรียนจะประหยัดสมุดไปได้ถึงสองบรรทัด แล้วคูณบรรทัดเดียวจบเลย เหมือนตัวคูณเป็นจำนวนที่มีหลักเดียวแต่ตอนนี้เป็นสองหลักแต่บังเอิญว่าหลักหน่วยเป็นพหูคูณของสิบนักเรียนก็ข้ามหลักหน่วยไปได้เลยไม่ต้องไปคูณให้เสียเวลา เพราะถ้าคูณยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องมีค่าเท่ากับศูนย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูสองวิธีนี้ นักเรียนคิดว่าทางไหน ทางซ้ายหรือทางขวาง่ายและก็สั้นกว่า ทางขวาเพราะฉะนั้นครั้งต่อไป เราจะประหยัดสมุดนะคะเราจะใช้วิธีการทางด้านขวามือในกรณีที่ตัวคูณเป็นผู้คูณของสิบเราก็จะข้ามหลักหน่วย ซึ่งเป็นศูนย์ได้เลยแล้วก็ไปที่หลักสิบเลยคูณออกมาบรรทัดเดียวจบเลยนะคะ งงไหม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะใช้วิธีการคูณที่ตัวคูณเป็นผู้คูณของสิบคูณกี่บรรทัดเดียวคูณกี่บรรทัดถึงจะเสร็จ เอาสามบรรทัดดีหรือหนึ่งบรรทัดดี หนึ่งบรรทัดนะคะคูณหนึ่งบรรทัดจบเลยไม่ต้องคูณทางด้านซ้ายให้เสียเวลา ใครงงบ้าง เห็นไหมคะครูลัดขั้นตอนตัวนี้ออกไป ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่ต้องบวกเพราะเราคูณทีเดียวจบเราก็ได้คำตอบได้เลยเหมือนคูณแล้วได้บรรทัดสุดท้ายเนี่ย เสร็จเลย ลัดขั้นตอนไปสองบรรทัด ได้ไหมคะ อ่าใครยังไม่เข้าใจขีดเส้นใต้เลยค่ะไปข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปเหมือนเดิมเมื่อนักเรียนขีดเส้นใต้เสร็จคราวนี้ให้นักเรียนแบ่งครึ่งหน้ากระดาษเหมือนเดิมค่ะ อ่ะทุกคนยังไม่ต้องแบ่งก็ได้